สวัสดีครับ ผม Aroon C ภาษาอังกฤษ คลิปนี้จะเป็นเรื่องพื้นฐานการขับรถนะครับ เรียนได้พูดง่ายนะครับ แต่วันนี้อาจจะมีศัพท์เทคนิคหลายคำเหมือนกันนะครับ Get into get into แปลว่าขึ้นหรือเข้าไปข้างใน Before we'll get into our car before we'll get into our car แปลว่าก่อนที่เราจะขึ้นรถของเรานะครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเอง เราก็ควรจะตรวจสภาพรถก่อนที่เราจะขึ้นรถแบบใช้เวลาไม่มาก ก็คือมองรอบๆรถ ยางรถ หรือล้อรถนะครับว่ามีลมหรือยางแบนหรือเปล่า อันนี้คืออันดับแรก แล้วก็มองรอบๆรถของเราว่ามีสิ่งกีดขวางอะไรหรือเปล่า ต่อมานะครับ Tire pressure Tire pressure ก็คือลมยาง อย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นะครับ Before you get in the car, check the tire pressure. Before you get in the car, check the tire pressure. อ่านว่า tire pressure นะครับ แปลว่าลมยาง ก่อนที่คุณจะขึ้นรถให้ตรวจดูลมยาง ว่าล้อยางนั้นมีลมยาง พอเหมาะพอดีหรือเปล่า หรือว่าแบน หรือว่าลมน้อยเกินไป ถ้าน้อยเกินไปเราก็ต้องไปเติมลมยางนะครับ ต่อมาก็คือมองรอบๆหน้าหลังด้านข้างว่ามีอะไรวางกีดขวางหรือเปล่านะครับ แล้วก็ขึ้นไปในรถ เพื่อจะไปเช็คลำดับต่อไปนะครับ Engine oil Engine oil ก็คือน้ำมันเครื่อง You should check the engine oil battery every month. You should check the engine oil battery every month. คุณควรตรวจน้ำมันเครื่องแบตเตอรี่ทุกๆเดือน น้ำกลั่นเราเรียกว่า distilled water นะครับ distilled water แปลว่าน้ำกลั่นที่เราใส่ในแบตเตอรี่นะครับ ความจริงแล้วการตรวจน้ำมันเครื่อง หรือน้ำกลั่นนั้นต้องดูการใช้งานของรถว่ามากน้อยขนาดไหนนะครับ อันนี้ไม่จำเป็นต้องตรวจดูทุกวัน นานๆครั้งนะครับ แล้วแต่อาทิตย์สองอาทิตย์หรือหนึ่งเดือนครั้งหนึ่ง แต่อย่าทิ้งไว้นานเกินไป Starting starting ภาษาไทยก็คือติดเครื่อง แต่คนไทยก็จะติดปากว่า start นะครับ Before starting the engine, step on the brakes to check. Before starting the the engine, step on the brakes to check. คือก่อนติดเครื่องยนต์เครื่องยนต์เนี่ยให้เหยียบเบรกก่อนนะครับว่าปกติไหม ถ้าไม่ปกติอย่างเช่น เหยียบไปแล้วจมจนถึงพื้นรถเลยนะครับ อย่างนี้เรียกว่าไม่ปกติ หรือระยะที่เราเคยเหยียบเนี่ยมันผิดปกติ เราก็อย่าเพิ่งสตาร์ทเครื่องนะครับ ให้ตรวจดูอีกครั้งหนึ่ง Before starting the engine, step on. Step on ก็คือเหยียบเบรกนะครับ Step on the brakes to check เพื่อตรวจความเรียบร้อย Abnormal abnormal ก็คือผิดปกติ Do you hear abnormal engine noises? Do you hear abnormal engine noises? คือฟังดูว่าเสียงเครื่องยนต์ผิดปกติไหม ผิดปกติไหมคือผิดปกติจากที่เราเคยได้ยินเป็นประจำ Do you hear abnormal engine noises? ถ้ารู้สึกว่ามันผิดปกติ ก็ต้องเปิดฝากระโปรงรถดู ถ้าเราไม่แน่ใจก็ถามผู้รู้ หรือไม่ก็ลองประเมินดูว่าขับรถไปอู่ได้ไหม Do you hear abnormal engine noises? อันนี้ก็เป็นพื้นฐานนะครับ ในการที่เราจะตรวจก่อนที่จะออกรถไปทำงานนะครับ To check operation to check operation ก็คือตรวจดูการทำงาน Drive slowly and brake and to check operation. Drive slowly and brake to check operation คือขับรถไปช้าๆ แล้วก็เบรกเพื่อตรวจการทำงานของเบรก หรือเราจอดอยู่ในบ้านเนี่ย เราติดเครื่องแล้วนะครับ แต่ว่าก่อนติดเครื่องก็อย่าลืมเหยียบเบรกไว้ก่อน พอติดเครื่องแล้วเราก็ค่อยๆผ่อนเบรกนะครับ ให้รถไหลไปนิดนึงแล้วก็เหยียบเบรกอีกครั้งหนึ่ง เพื่อดูว่าเบรกทำงานปกติไหม อย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเบรกทำงานไม่ปกติเราก็ต้องงดการใช้รถส่วนตัวแล้วล่ะครับ หรือไม่ก็ต้องเรียกช่างมาดูนะครับ เพื่อซ่อมให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้นะครับ Automatic gear Automatic gear ก็คือเกียร์ออโต้นั่นเอง ส่วน Automatic transmission operation Automatic transmission operation ก็คือการทำงานของเกียร์ออโต้ อันนี้เป็นศัพท์เทคนิคศัพท์ช่างนะครับ ถ้าสังเกตที่ตัวเกียร์เนี่ยจะมีอักษรภาษาอังกฤษนะครับ ก็คือตัว P parking ตัว N neutral นะครับ ตัว D เกียร์เดินหน้า ตัว S เนี่ยคือ sport นะครับ อันนี้ทำให้มีกำลังมากขึ้น เอาไว้แซงหรือขึ้นทางลาดชัน ตัว L ก็เหมือนกันนะครับ ใช้ขึ้นทางลาดชัน อันนี้ก็คือการทำงานของเกียร์ออโต้ ซึ่งจะมีอักษรเป็นภาษาอังกฤษกำกับเอาไว้นะครับ ถ้าเรารู้แล้วก็เข้าใจเราก็จะได้ใช้เกียร์อย่างถูกต้องนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากๆ Neutral gear neutral gear Neutral gear is parking on the flat road. Neutral gear is parking on the flat road. วงเล็บตัว N นะครับ ก็คือเกียร์ว่างเนี่ยเป็นการจอดรถชั่วคราวนะครับ บนพื้นราบ หมายความว่าเกียร์ว่างเนี่ยรถก็จะไม่เคลื่อนตัวไปไหนนะครับ จะจอดอยู่นิ่งๆ แต่ต้องเป็นพื้นราบ ถ้าเป็นทางลาดชันรถก็จะไหล เพื่อความปลอดภัยเราก็ต้องใช้เกียร์มือนะครับ หรือ emergency brake Neutral gear is parking on the flat road หรืออีกกรณีหนึ่งคือรถติดไฟแดงอะไรอย่างนี้นะครับ เราก็ปรับเกียร์มาที่ตัว N คือคือเกียร์ว่าง แล้วก็เท้าแตะเบรกเอาไว้ อันนี้ก็จะเป็นผลดีกับตัวเครื่องยนต์แล้วก็ตัวจานเบรกด้วยนะครับ Forward gear forward gear หมายถึงเกียร์เดินหน้านะครับ Step on the brakes to prepare for forward gear ตัว D นะครับ Step on the brakes to prepare for the forward gear คือให้เหยียบเบรกเพื่อเปลี่ยนเกียร์เดินหน้า Step on ก็คือเหยียบเบรกเอาไว้ เพราะถ้าเราไม่เหยียบเบรกเราก็จะเปลี่ยนเกียร์ไม่ได้นะครับ มันจะถูกล็อกเอาไว้ เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เราจะเปลี่ยนเกียร์ต้องเหยียบเบรก พอเปลี่ยนเบรกนะครับ ก็ค่อยๆยกเบรกออกมารถก็จะเคลื่อนตัวไป Step on the brakes to prepare for the forward gear เพราะฉะนั้นเกียร์กับเบรกเนี่ยจะต้องทำงานสัมพันธ์กัน หมายความว่าคนขับรถเนี่ยจะต้องเข้าใจจุดนี้นะครับ เพื่อให้รถเดินหน้าหรือหยุดในจังหวะที่ถูกต้อง Reverse gear reverse gear ก็คือเกียร์ถอยหลังนะครับ Always apply the brakes before shifting into reverse gear ก็คือตัว R นะครับ ทุกครั้งให้เหยียบเบรกก่อนเปลี่ยนเกียร์เป็นเกียร์ถอยหลัง Always ก็แปลว่าทุกครั้งนะครับ Apply the brake ที่จะเปลี่ยนเกียร์เนี่ย shifting shifting แปลว่าเปลี่ยนนะครับ into reverse gear นะไปเป็นเกียร์ถอยหลังเนี่ย ก็อย่างที่บอกคือต้องเหยียบเบรกไว้ก่อน พอเปลี่ยนแล้วก็ค่อยๆผ่อนออกนะแล้วรถมันก็จะถอยไปนะครับ ซึ่งตรงนี้ข้อควรระวังก็คือคนที่เคยใช้เกียร์แมนนวลเนี่ย มันจะผลักไปฝั่งตรงกันข้ามกันเลย เพราะฉะนั้นจะต้องระมัดระวังมากนะครับ เวลาใช้เกียร์ออโต้สลับกับรถเกียร์แมนนวลอาจจะพลั้งเผลอได้ Hand brake Hand brake ก็คือ emergency brake นะครับ ผมเอาภาษาไทยมาเขียนแปลว่าเบรกมือที่คนไทยเรียก Using the emergency brake when you park. Using the emergency brake when you park หมายความว่าการใช้เบรกมือเนี่ยเมื่อจอด อันนี้คือในกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉินอาจจะเบรกเท้าเนี่ยหรือเบรกหลักเนี่ยมันเกิดใช้การไม่ได้หรือมีปัญหาเราก็ต้องใช้เบรกมือนะครับ วิธีการก็คือให้เข้าเกียร์เปลี่ยนเกียร์เป็นเกียร์ต่ำก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะมี engine brake ก็เป็นเบรกด้วยเครื่องมันทำให้เครื่องเนี่ยเดินช้าลง ในขณะเดียวกันก็ดึง emergency brake หรือเบรกมือเนี่ยขึ้นมาก็จะช่วยให้รถเนี่ยช้าลงนะครับ แล้วก็หาที่จอด อันนี้ก็เป็นวิธีการ ซึ่งสำคัญก็คือสมาธิอย่าตกใจ Foot brake foot brake อันนี้ก็คือเบรกหลักนะครับที่ใช้เท้าเบรกเนี่ย Use the emergency brake if the brake หรือ the foot brake has a problem. Use the emergency brake if the brake has a problem หมายความว่าใช้เบรกมือเนี่ยถ้าเบรกเท้ามีปัญหา เบรกเท้ามีปัญหาเป็นยังไงครับ คือเราเหยียบไปแล้ว รู้สึกว่ามันจมหายไปเลยแล้วรถก็ไม่ช้าลงนะครับ ความเร็วของรถยังเป็นปกติอยู่ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้อง เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องค่อยๆดึงเบรกมือ อันนี้ก็ต้องศึกษาจากผู้รู้อีกทีนะครับสำหรับผมนำเสนอเรื่องนี้เพราะว่าต้องการนำเสนอศัพท์มากกว่านะครับ ส่วนเรื่องหลักการวิธีการความปลอดภัยก็ต้องไปศึกษาจากผู้รู้อีกทีหนึ่ง Steep steep แปลว่าทางลาดชัน Using the emergency brake in steep parking. Using the emergency brake in steep parking คือการใช้เบรกมือเนี่ยเสริมเพื่อเสริมในที่ลาดชันนะครับ หมายความว่าในกรณีที่เราจอดแล้วปรับเกียร์ไปที่ตัว P คือ parking เราก็ควรหรือต้องดึงเบรกมือขึ้นมาช่วย เพื่อไม่ให้รถเนี่ยไหล แต่ถ้าชันมากๆเราก็ต้องหาวัสดุอาจจะเป็นไม้หรือหินนะครับ มาหนุนตรงล้อเพื่อป้องกันการไหลของรถเรา Using the emergency brake in steep parking ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อความปลอดภัยของตัวเราแล้วก็ของรถด้วยนะครับ แต่สำหรับคนที่ใช้รถมานานๆก็คงจะรู้ดีอยู่แล้วนะครับ Concentration concentration ก็คือการพุ่งจุดสนใจ หรือจะเรียกว่าการมีสมาธินั่นเองนะครับ While driving, concentration is very important. While driving, concentration is very important. Important ในขณะขับรถนะครับ การมีสมาธิเป็นสิ่งสำคัญมากๆ คนขับรถนั้นสายตาก็จะต้องอยู่ที่หน้ารถ แล้วก็กระจกมองหลังมองข้าง ก็จะมองกันเป็นการสลับกันในช่วงที่กำลังขับรถนะครับ While driving, concentration is very important. ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มีเท่านี้นะครับ ก็ขอย้ำอีกทีนะครับว่าหลักการการขับรถต้องเรียนจากผู้รู้อีกทีสำหรับผมผมนำเสนอในเรื่องของศัพท์และพื้นฐานนะครับในการใช้รถ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมมาตลอดนะครับ ส่วนท่านที่เข้ามาชมใหม่ก็ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ